สวัสดีค่ะพี่น้องผู้จัดการแหวคนสวยค่ะวันนี้ผู้จัดการแหวนะคะ อยู่ที่บ้านฟังเพค่ะ พี่น้องบ้านฟังเพค่ะตำบลพรสวรรค์ค่ะอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้องวันนี้ผู้จัดการแหวนะคะ จะพาพี่น้องนะคะ ไปเจอกับสาวสวยคนหนึ่งค่ะ ที่เพิ่นอยู่แต่ในห้องแอร์เนาะค่ะเนาะ มาจากกรุงเทพค่ะ พี่น้องตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านถาวรนะคะเนาะมาสร้างฝันสานฝันจากไผนะคะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไป สอบถามเพิ่นเมืองนอกว่าความเป็นมาของเพิ่นไปเป็นมาแนวใดเพิ่นค่อยได้มาทำเกษตรเต็มโตเนาะค่ะเนาะสาวสวยเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไป เจอกับเจ้าของสวนเนาะค่ะนะน้องมดสิริพรค่ะ พี่น้องเพิ่นเฮ็ดอยู่นี่ประมาณ4-5ไร่นี่แหละค่ะพี่น้องผสมผสานค่ะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปชมเนาะค่ะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแน่ค่ะว่าผู้หญิงคนนี้มีความสามารถอีหยังแน่แรงบันดาลใจมาจากไสเนาะค่ะ ค่อยได้มาอยู่จุดๆนี้ได้ค่ะ ไปกันเลยจ้า น้องมดสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ยสาวสวย
<laughs>
เฮ็ดหยังค่ะนี่เฮ็ดหยังอยู่
กะ มื้อนี้กะลงสวนค่ะมาเบิ่งไผ่เพราะว่าเนี่ย ที่มันล่มไปตั้งแต่ฝนตกรอบที่แล้วหนูกะ มาตัดออกมันล่ม
ค่ะ
ตัดออกก็เดี๋ยวจะเคลียร์
ค่ะนี่เป็นไผ่หยังค่ะน้องมด
ตรงนี้จะเป็นไผ่ตรงลืมแล้งหรือกิมซุง
อ๋อกิมซุงเนาะค่ะนะ
ใช่
อันนี้ปลูกมาจากปีละคะนี่
อันนี้หนูก็มาเบิ่งต่อแม่แม่เฮ็ดมา3 ปีค่ะ
อ๋อ3 ปี
ใช่ พอดีคุณแม่เสี
ค่ะอ๋อ
ยไปก็เลยได้มาเบิ่งต่อเพิ่น
ค่ะ
แล้วหมดก็บ่เคยเฮ็ดก็เลยเฮ็ดบ่ เนาะตอนนี้ไผ่บ่ทันออกหน่อก็เลยวิเคราะห์อยู่ว่ามันเกิดจากหยัง
อื
ค่ะ
ม
พอตามจริงถ้าแม่นช่วงที่แม่เฮ็ดช่วงนี้คือมันจะออกหน่อหลายก็คือขายออกตลาดได้แล้ว
ค่ะ ค่ะก็คือคุณแม่ทำมาก่อน3
ค่ะ
ปีเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะหน่อออกดีป่ะค่ะตะกี้
อู้พี่จากหนูเบิ่งในรูปเนาะหนูก็บ่เคยมาเบิ่งนำเพิ่น
ค่ะ
กะเยอะ ออกแบบสักหลากเลยขายแบบผู้ใดมาสวนก็ออนซอนนั่นล่ะ
แม่ไม่รู้เจ้าคนค่ะนี่
สามหนูเป็นคนโต
อ๋อ
ค่ะ
เราอีกสองคนเพิ่น อยู่ไสค่ะ
น้องสาวคนรองนะอยู่กรุงเทพ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็น้องชายคนเล็กนี้เรียนอยู่ม.อุบลปีสุดท้ายละ ค่ะ
อืมแล้วเพิ่นบ่คิดจะกลับมาทำเกษตรบ่ค่ะหรือว่าจังได
โอ้อีกคนไม่จับเลยขนาดหนูไม่เคยมีความคิดเลย
แม่นบ่ค่ะอ้าวเราอีหยังเฮ็ดให้น้องมดตัดสินใจกลับมาเป็น ชาวสวนค่ะนี่
โควิดเตะมา
อืมโควิดเตะมา
โควิดเตะมาแล้วก็ ช่วงคือจริงๆแล้วหนูก็บ่ได้แบบโฟกัส กับการใช้ชีวิตหลังจากที่เรา30ขึ้นเนาะแต่กี้เรารู้สึกว่าเราไปแบบนั้นแล้วเรารู้สึกว่าเราบ่อยากเฮ็ด
อืม ค่ะ
บัดนี้ช่วงที่แม่เพิ่นสร้างสวนเนี่ยคือ เขาสร้างด้วยความรักอะ
ค่ะ
อ่ะ
อืมก็คือ
บัดนี้ช่วงนั้นเพิ่นป่วยหนัก คือความห่วงสวนแล้วก็ห่วงลูก
ค่ะ
ห่วงลูกห่วงหนูเนี่ยหลายกว่าหมู่เพราะว่า เฮ็ดหยังก็ไป อาชีพเก่าก็เจ๊งมาจั่งซี้นะ
อืม อาชีพเก่านี่คือเฮ็ดหยังค่ะน้องมด
หนูเฮ็ดร้านกาแฟมาค่ะ
โอ้นักธุรกิจตัวเนี่ย
ทำร้านกาแฟใช่
ค่ะ
<laughs> ก็เจ๊งมา
อืมเจ๊งเพราะว่าช่วงสถานการณ์โควิดจั่งซี้บ่ค่ะ
โควิด แม่นค่ะถ้าบ่แม่นช่วงโควิดก็คือมันก็อยู่ได้เพราะว่าช่วงนั้นมันขายในโรงงานพี่มันขายในโรงงานบัดทีนี้
อืม
อุตสาหกรรมมันก็ได้รับผลกระทบคือเอาง่ายๆได้รับผลกระทบหมด
ค่ะ
แล้วหนูยังต้องแบกรับค่าใช้จ่ายในเรื่องของจ้างพนักงานในราคาเต็ม
อืมค่ะ
ก็เลยขาดทุนมันก็เลยกลับบ้าน
ค่ะ
ช่วงนั้นมันก็ระบาดและแม่ก็ห่วงโทรไม่นำทุกมื้อกลับมาพอดีแม่ก็มาป่วย
ค่ะ
ค่ะมะเร็ง
อืมค่ะเสียใจนำเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่ก่อนนี่คือไปอยู่กรุงเทพนี่ไปอยู่พู้นจักปีค่ะตั้งแต่อายุเท่าใดค่ะน้องมด
หนูจากบ้านไปตั้งแต่15
15 ปี
ใช่จบม.3หนูก็ไปเรียนต่อเลย
อ๋อ
เรียนแล้วก็มีความหวังว่าจบมาทำงาน
ค่ะ
ทำงานได้แค่บ่กี่ปีเดี๋ยวก็มาเนี่ยแหละมาจับ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่รู้สึกว่าการเฮ็ดหยังมันได้เงินหลายกว่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ปรับสภาพจิตใจร่างกายเจ้าของแบบว่าแนวใดค่ะค่อยอยู่หม้องนี้ได้
บ่ได้ปรับหยังเลยพี่
บ่ได้ปรับหยังเลย
จริงๆแล้วหนูไปหนูก็ไม่เคยลืมตัวเองว่าไปจากไหน
อืมค่ะ
ใช่ เฮาไปจากบ้านนอกเฮาก็หนูก็ใช้ชีวิตแบบ คือคิดก็คิดถึงบ้านแหละตลอดแหละเพียงแต่ว่ามันด้วยโอกาสมันบ่ได้กลับมาจั่งซี้นะ
ค่ะ
แต่เฮารู้สึกว่าการไปหาแบบนั้นมันน่าจะได้หลายกว่าแต่แม่ก็พิสูจน์ให้เห็นว่า
อืม
เขาหาได้หลายคือกัน
อืม
เขาหาได้หลายก็เชื่อเพิ่นเนาะ
ค่ะ
กลับมาบัดนี้นี่ สิ่งที่เฮาคิดกับเรื่องเกษตรมันก็บ่ง่ายเนาะพี่
ค่ะ
มันก็บ่ง่ายบัดมื้อหนึ่ง กลับมาเฮ็ดมาลงมือเนี่ยล่ะหนูก็เลยมาเจอปัญหาว่าอ๋อจริงๆไม่ใช่แค่ให้ปุ๋ยให้น้ำแล้วเขาจะออก
อืม
ผลผลิตให้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ มันบ่ออกหนูก็มานั่งวิเคราะห์ว่าเอ๊ะมันเกิดจากหยัง
ค่ะ
คือ เบิ่งใน YouTube แต่ละหม่องก็สอนบ่คือกัน เพราะว่าช่วงที่แม่จะสอนได้เราก็ช่วงนั้นเราก็อ่อนแรงเต็มที่แล้ว
<chuckles> ค่ะ
ก็เลยบ่ได้มันจะมีอยู่เนาะกอหนึ่งทั้งถ่ายนะคะที่สังเกตเลยคือ
ค่ะ
เขาให้ผลผลิตเยอะกว่า แถวกอแถวๆเนี่ย
ค่ะ
คือแถวนี้คือน้ำมันใกล้สปริงเกอร์
ค่ะ
น้ำมันก็ให้ทั่วถึงกว่าแล้วหนูก็ให้ทุกมื้อ
ค่ะ
ความคิดว่าหดน้ำดีตัวผีมันบ่ตายน้ำ <laughs>
<chuckles> ก็คิดว่าให้น้ำหลายเพิ่นสิ
เพิ่นสิออก มันก็บ่ออก
อืม ค่ะ
แต่ว่าหนูตัดขายไปแล้วล่ะมันก็เลยบ่ยังหน่อไม้ให้เบิ่ง
อืมค่ะ
สักประมาณวันจันทร์วันอังคารนี่แหละหนูก็จะเริ่ม เอาดินน่ะมาถม แล้วก็เริ่ม
อืม
ใหม่เพราะว่า ได้ยินคนที่เขาเคยเฮ็ดกับแม่แหละเพิ่นก็บอกว่าเราต้องพรวนดินรอบๆก็เดี๋ยวจะลองอีกเทื่อหนึ่งหนูคิดว่าผลผลิตน่าจะ
ค่ะ อ๋อ
ทันช่วงเมษา
ค่ะ
ช่วงนั้นก็น่าจะเฮ็ดเงินได้อยู่
ก็คือในสวนนี่จักไร่คะน้องมด
4 ไร่กว่าเกือบ5 ไร่ ค่ะ
อืมแค่เต็มเลยป่ะคะ
แม่ เต็ม
เต็มเลย
เต็ม แต่เป็นไผ่ในโซนข้างหลังเนี่ยไม่แน่ใจว่ากี่ไร่ก็แม่เพิ่นก็จะปลูกผสมผสานกันเบิด
ค่ะน้องมดอยู่กับไผคะนี่เฮ็ดไหวอยู่บ่เนี่ย
ค่ะ เฮ็ดกับแฟนแต่เพิ่นบ่มักออกกล้องไล่นั่น
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ
โอ้ยหน้าตาแบบสวยเนาะ
<laughs>
ก็บ่มีผู้ใดอยากเชื่อแล้วว่ามาเป็นนักเกษตรเนาะค่ะเนาะมาเป็นชาวสวนเนาะ
อืม หย่องโพด
อืม กลับมานี่คือกลับมานานแล้วยังคะ
หนูกลับมาช่วงเมษาค่ะ
ค่ะ
ช่วงนั้นโควิดที่อยู่กรุงเทพมันกำลังแบบพีคขึ้น20,000
อืม
ก็เลยแบบตัดใจคือแบบบ่อยู่ละหยังแบบนี้หนูก็เลยตัดใจว่ากลับบ้าน
กลับมาเลย
เพราะว่าอยู่ต่อ ทุนที่จะไปลง มันก็มีอยู่ อุ้ยตายนี่
ค่ะมีด <laughs> ยันอันถึง
ทุนที่มีอยู่มันก็มีที่จะลงต่อแต่ว่าตอนนั้นยอดผู้ติดเชื้อมันสูง
ค่ะ
เฮาลงต่อแล้วเฮาจะ อยู่ได้บ่จะรอดบ่ แล้วมันอาจจะเป็นทุนก้อนสุดท้ายที่เฮาลงไปแล้วเบิดเนื้อเบิดโตเลยก็ได้แบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
หนูก็เลยตัดสินใจอ่ะกลับมาบ้านกลับมากักโต
ค่ะ
กักโตแล้วก็ช่วงนั้นก็เลี้ยงหลานเลี้ยงหยังอยู่บ้านแหน่ก็บ่ค่อยได้เข้าสวนก็บ่รู้
อืม
ค่ะ
แต่บัดนี้แต่สมัยแต่กี้ตอนอยู่กรุงเทพจั่งซี้เราก็มีรายได้ทุกมื้อแม่นบ่คะ
ทุกมื้อค่ะ
บัดนี้กลับมาบ้านล่ะค่ะรายได้นี่ตอนนี้ก็คือมาจากหยังคะพี่กันเนาะ
ก็หมดก็มาหาเฮ็ดคุกกี้
อืมเฮ็ดคุกกี้ขายพร้อม
ค่ะขายในหมู่บ้านแหน่ออนไลน์แหน่ก็คือเฟซโพสต์ลง Facebook ก็มี ทั้งเพื่อนฝูงอุดหนุน
อืมค่ะ
ค่ะ
คุกกี้นี่ก็คือเรียนมาบ่คะหรือว่าจั่งใด
ไม่ ดูจาก YouTube แล้วก็หัด
อ๋อ
ทิ้งแป้งไป2 ถุง
แม่นบ่คะ
2 กิโลใช่
โอ้
คนอยู่บ้านก็กินแป้ง2 กิโลมันสามารถเฮ็ดคุกกี้ได้ทั้งหมดคือ4 กิโล
อ๋อค่ะ
ค่ะ คนอยู่บ้านกินจน <laughs> ทั้งแข็งทั้งใหม่ทั้งแสบทั้งขมเขาก็ต้องลองเบิ่งจนสุดท้ายหนูก็ขายได้
ค่ะ ค่ะมีให้ชิมอยู่บ่คะมื้อนี้
ค่ะ มี
มีเนาะ
มีค่ะแล้วก็
<laughs> แหม
ของนี่ของขายจากมูลแม่นี่แหละเนาะก็เป็นสวนเป็นของสวนเป็นผลไม้
ค่ะค่ะ ค่ะ
เป็นกล้วยเป็นหน่อไม้
ค่ะ
ขาย
อืม
หนูก็ได้รายได้ทุกมื้ออย่างบ่ต่ำก็400 500 ต่อมื้อ้
โอ ถ้า 400 500
มันอยู่ได้นะพี่หนูก็เลยรู้สึกว่าอะเฮาอยู่แบบเนี้ยบ่ต้องอยู่ในกรุงเทพเฮาก็ว่าดิ้นรนเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันก็บ่มีหยัง
ค่ะ ค่ะ
บ่มีหยังคือมีแต่มันมีน้อยอย่างอยู่ในกรุงเทพนี่เข้าห้องน้ำก็ตัง กินอยู่ ทุกอย่างแหละ
ค่ะ ก็คือในสวนนี่ก็คือมีอิหยังแหน่ค่ะผสมผสานค่ะน้องมด
ผสมผสานฝั่งนี้จะเป็นไผ่ตรงริมแหล่งกิมซุ่งค่ะเดี๋ยวหนูจะพาพี่ไปเบิงบงหวาน
ค่ะ ค่ะ จ้ะ ไป
บงหวาน
ไปดูบงหวานนี่ค่ะพี่น้อง
จะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
นี่นะคะคือ
ตรงนี้แม่เขาก็ปลูกเป็นไม้ที่จะทำเป็นสวนป่านะ
อ๋อ
มีพะยูง
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นไม้ป่าแซมเนาะค่ะ
แม่นค่ะเพิ่นจะปลูกไว้
อ๋ออันนี้คือแม่ทำไว้
มันจะเริ่มเอารักมาปักไว้ เพราะว่าสวนนี่ข้างล่างอ่ะนะมันท่วมถึงพี่
อืม
มันจริงๆต้นมันใหญ่นะแล้วมันตายลง
อืมค่ะ
มันมีแมงกัดกินนกกระตัดออกมันก็เริ่มแตกนี่จะเป็นพะยูง บ้านบ่หรือจังใดเขาเอิ้นพะยูงตัวนี้จะเป็นพะยูงไหหลำ อันนี้ก็แม่เราปลูกไว้นี่เห็นบ่พี่เนี่ยตัดออก
อ๋อก็คือตัดออกแล้วมันก็ปลงใหม่
ค่ะเพราะว่ามันจะมีแมงนะกัดอยู่กลางต้นมัน
อืม ค่ะ
มันก็จะตายหยอดเท่ากับคิดว่ามันตายอะตัด ออกไป
อ๋อนี่
ส่วนตรงนี้หลังจากที่เคี่ยก็ไผ่แล้วแล้วหนูจะ กวดใบใหม่เนี่ยกับสากใหม่พวกเนี่ย มากองแล้วจะเฮ็ดเป็นปุ๋ยอินทรีย์ไว้ใส่ในสวน
อืม
อันนี้คือจินตนาการแล้วก็ศึกษาดู
น้องมดคะ
ค่ะ
ได้จบเกษตรมาบ่คะแบบว่าได้ไปเรียนรู้อิหยังมาเพิ่มเติมบ่คะ
บอค่ะเมื่อจบ เป็นศิลปศาสตร์เอกภาษาอังกฤษค่ะ
อู้เอกภาษาอังกฤษ English English แสดงว่าบอกภาษาเก่งเด้นี่
ใช่ค่ะ ได้อยู่แต่ก็เริ่มคืนครูบ้างแล้ว
อ๋อแม่นบ่คะ
พอหลังจากเรียนจบมากะมาเนี่ยพี่ เนี่ยคือบงหวาน
อืม อ๋อนี่บ่บงหวานเดี๋ยว
แม่นค่ะแต่ว่ามัน อย่างที่มดบอกล่ะมันยังเฮ็ดผลผลิตได้บ่ทันเต็มที่เท่าใดช่วงที่แม่เพิ่นเฮ็ดก็คือเนี่ย 3-4 นอโลก็คือมันจะใหญ่กว่านี้อวบกว่านี้เดี๋ยวมดจะให้พี่ชิม
อืม โอ้มันกินได้เลยบ่คะนี่
กินได้เลยค่ะ
อีนี่
ใช่ เพราะว่ามันไม่มีสารื
อ ม
อะไรนะไซยาไนด์หรอที่
อ่า
คนที่เป็นโรคเก่าโรคหยังคือกินได้
อ๋อค่ะ
มันบ่เฮินนะพี่
จ้ะ
ไม่ขืน
นี่ล่ะค่ะพี่น้องผู้จัดการจะชิมบงหวาน สดๆค่ะครั้งแรกในชีวิต เอาอันนี้คือเฮาบ่ต้องไปต้มไปหยังเลยบ่
บ่ค่ะ
เอาปกติหน่อไม้อิหยังจังซี่เฮาต้องไปต้มก่อนบ่แม่นบ่
ต้องไปต้มก่อน
อ๋อนี่ค่ะ
อันนี้แม่เพิ่นภูมิใจนำเสนอแฮงเลยนี่
ทายคู่กัน อ๋อแม่นนี่ค่ะพี่น้อง จากกอเลยเนาะค่ะเนาะชิมจากกอค่ะ
จากกอ
ผู้จัดการหนาๆบวมๆเลย อ๋อก็คือปอกเปลือกออกแล้วก็กินเลย
แม่นค่ะพี่กัดจิ้มเลยนี่
กัดชิมเลยใส่ละ
กัดจิ้มได้เลย
อืม นี่ค่ะพี่น้อง บ่หืนเนาะ
ไม่ค่ะ
กินได้เลย กินสดๆบง
หวาน บงหวานเพชรน้ำผึ้ง
บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะคะพี่น้อง
ค่ะ
ครั้งแรกเลยที่ผู้จัดการได้กินสดๆนะคะ อืม อืม มันบ่หืนบ่หยังเนาะ
บ่
อืม ปลานิ้ว มากินบงหวาน อันนี้คือจักมื้อค่ะนี่
คืนเดียวค่ะ
คืนเดียว
แม่นเขาก็ขึ้นมาคือจริงๆแล้วเขาจะมีแบบ มีหน่อพันธุ์อยู่ข้างล่างล่ะ
อืม
อยู่แล้วแต่แบบมันจะบ่โผล่เหนือดินเนาะพี่ มันก็ออกเนี่ยมันออกทุกมื้อ
เดี๋ยว
หนูมาตัดทุกมื้อก็จะเหลือหลอดมา <laughs>
คนถือสวนผักไทยให้ อ๋อแซ่บๆไหม
ต้มก็น้ำพริกกะปิแซ่บๆ
แซ่บแล้วเนาะ
อืม
เป็นหน่อไม้ที่ไม่มีสารไซยาไนด์
ค่ะค่ะเดี๋ยวกดหนึ่งก่อนเลย อันนี้ก็คือ คืนเดียว
ค่ะ
แล้วมันนี่จะคืนมันนี่ค่อยสิได้ตัดไปขาย
หนูก็ตัดทุกมื้อ
อืม
ตัดทุกมื้อคือผลผลิตนั่นออกบ่ทันขายลูกค้าก็จะทักมาจอง
ค่ะ
ไว้หนูก็จะให้คิวเขา ไป
อืมอันนี้ก็คือกิโลละจักบาทคะเนี่ย
หนูขายตอนนี้โล50
กิโลละ50 บาท
หน้าสวนแพงนะ
สามสามหนอ1 กิโล
4 หน่อแต่ช่วงนี้มันยังไม่อวบเนาะมันก็อยู่ประมาณนั่นแหละตกประมาณหน่อละขีดอะไรเงี้ย
สี่หนอ อืม อืม
ประมาณนั้นที่ได้
กินไปสัมผัสไป
ส่วนหน่อเล็กหน่อหน่อยก็แถมไป
อืม แต่ว่าก็ได้ทุกมื้อแม่นบ่คะ
ได้ทุกวัน
ได้ทุกวัน
และที่สำคัญถ้าหน่อไม้ไม่มีคุกกี้ไปก่อนด้วยนะ
อืม
การตลาดดี
การตลาดดี
ขายคุกกี้ไปก่อน
ขาย
มื้อนี้อันนี้
ก็ละพี่
มื้อนี้อันนี้บ่ได้ก็เอาอันหนึง
แม่น
อืม
บ้านนี้เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งสวนกล้วย
ข้างบนจะเป็นสวนกล้วยบ่
แม่นค่ะ
โอ้ข้างบนนี่ก็จะเป็นต้นกล้วยเนาะ
เนี่ยกล้วย กล้วยหอม
โอ้ยกล้วยคือเขียวแห้งแท้
หอมทอง
นี่หอมทองแดดจะส่องเนี่ยค่ะพี่น้องเนี่ยบ่ก็เห็นเดี๋ยวค่อยสิถ่ายให้เบิ่งใหม่
ทองนะเนี่ย พี่ไม่ยืนมองนี่ก็ได้
ป่ะ
มันจะได้
โอ้ต้นกล้วยเพิ่นเขียวดีแห้งค่ะพี่น้อง เขียวดีดี นี่เดี๋ยวหันมาให้เบิ่งค่ะ ก็คือข้างล่างก็จะเป็นไผ่หมดเลยแม่นบ่จ๊ะ
ค่ะข้างบนจะเป็นสวนผสม
อืมอันนี้ก็คือตะไคร้เกษตรบ่
ค่ะ
ปลูกแบบแซมกันไปหมดเลยแม่นบ่คะเนี่ย
แซมกันไปหมด
มีหยังแหน่ค่ะน้องมดนี่
มังคุดหมากกล้วย
อืม
นี่ก็จะเป็นส้มเขียวหวานลิ้นจี่
ค่ะ
กล้วยก็จะมีกล้วยหอมกล้วยไข่
ค่ะ
น้ำว้าเล็บมือนางก็มีบักฮุง
ค่ะ อืม
ค่ะ ตรงนี้นี่มันเป็นแถวกระเจียวเก่าเลยเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยพี่เห็นบ่เนี่ย เขาทิ้งใบไป
อืม
ก็มี บักขามยักษ์นะก็มี
บักขามยักษ์
ค่ะ แล้วเนี่ยน้อยหนาอีกตอนนี้นุกก็เฮ็ดไว้อยู่เดี๋ยวจะ น่าจะได้เก็บผลผลิต อยู่
น้องมดคิดว่าจะกลับไปอีกบ่เมืองกรุง
ไม่กลับแล้วแหละ
บ่กลับแล้ว
ใช่ เพราะว่าหนูอยาก จะทำสวนนี้ให้มันเป็น Market Garden แล้วก็เป็นจุดเช็คอิน
อืม ค่ะ
เข้ามาคือมีทุกอย่างให้ขายให้ซื้อไปกินได้แล้วก็ มาเที่ยวได้
อืม
ก็ค่อยๆสร้างพี่ปีแรก
ค่ะ
ก็บ่อยากลงทุนกับอิหยังมากนอกเหนือไปจากว่าศึกษาเรื่องเกษตรที่เจ้าของบ่ทันรู้ ให้มันถ่องแท้ซะก่อน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ตั้งใจล่ะพี่
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงศึกษาลองทำ
ทดลองนำ
ทดลองลองผิดลองถูก
แม่นค่ะ
ถ้าเราบ่เจอปัญหาเราก็
บ่รู้
บ่รู้เนาะค่ะเนาะ
ไผบอกก็บ่รู้ส่ำเฮ็ดเอง
แม่น แต่ซ้ำกินตำบักหุ่งจานหนึ่งนี่ล่ะ มีแต่คนบอกว่ามันบ่แซ่บจั่งซั้นจั่งซี้แต่ว่าเรากินมันก็คือจั่งมันโอเคอยู่จั่งซี้เนาะ
แม่น ค่ะ
คนเราก็ต้องลงมือทำเนาะค่ะพี่น้อง
นี่จะเป็นกล้วยไข่
กล้วยไข่ โอ้ บ่น้อยเด้ค่ะนี่น้องมด
บ่ค่ะ
บัดนี้คือตอนนี้ก็คือเอาไปขายไสอยู่บ่คะหรือว่าคนมารับหรือว่าจั่งใด
จะมีแม่ค้าที่รับกับหนูประจำ
อืมรับ
อย่างกล้วยไข่นี่ก็ส่งโนนแดง เนี่ยค่ะ
อ๋อค่ะ
กล้วยไข่นั่นก็ กอนั่นน่ะ เป็น10หวีเครือนั่น
อืม10 ปี
10หวี
โอ้10 ปี <laughs> ได้ยินว่า10 ปี
<laughs> ค่ะ แล้วก็มีเล็บมือนาง
ค่ะ
เล็บมือนางจริงๆแซมอยู่ในนี่หน่อยมันจะอยู่แถวที่เป็นหลังกอหม่อนข้างหน้า ค่ะ
อืม ก็คือมีแม่ค้าประจำอยู่
นี่ นี่ค่ะ
แล้วพวกข่าตะไคร้จั่งซี้ล่ะค่ะ
ข่าตะไคร้นี่ก็คือก็มี ที่ตลาดอยู่
อืม
ค่ะที่แต่ว่ายังบ่ทันถึงช่วงอายุที่จะเก็บเกี่ยวได้
ค่ะ
แต่ว่าสิ้นเดือนนี้หนูก็จะมีแบบขายทั้งเป็นต้นพันธุ์ ต้น หน่อกล้วย ข่าตะไคร้นี่ก็จะมีส่งคือกัน
ค่ะ
ค่ะลูกค้าก็นั่นแหละอานิสงส์จาก ไอ้ช่องของพี่บ่าวนิวค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็คือที่เขาติดตามแม่อยู่แล้วเขาก็จะทักมาบางคนก็คือบ่ฮู้ว่าแม่เสีย
ค่ะ
ค่ะนี่ก็จะได้ตัดแล้วเด้พี่นะเห็นบ่
อืม
หน่วยตรงล่ะ
คือเราส่งแนวใดค่ะจักบาท
เขารับซื้อช่วงนี้คือ แซะหวีให้โลละ16 บาท
อ๋อขายเป็นกิโล
ใช่ชั่งกิโลขายแม่ค้าเขาก็จะคำนวณไป
อืม
ถ้ามันหน่อยหนูก็ไปส่งเองถ้ามันแบบหลายเครือเพิ่นก็มาเอาเอง
อ๋อบัดนี้ได้ขายออนไลน์จั่งซี้บ่ค่ะ
กล้วยบ่คะ
ค่ะ
บ่
ทุกอย่างเนี่ยหมายถึงว่ามีหยังที่ขายออนไลน์แหน่ค่ะตอนนี้
ก็คือถ้าเป็นต้นพันธุ์นะคือขายออนไลน์แต่ผลผลิตจากสวนนี่ก็คือตอนนี้ก็คือขายให้แม่ค้า
อืม ค่ะ
ค่ะหม้องนี้ยังรกอยู่คือบ่ทันได้เคลียร์
อืม
เพราะว่าแบกไม้มา ว่าจะเฮ็ดเป็นรั้วตามจริงอยากจะเฮ็ดเป็นแบบ รั้วเสาวรสน่ะ
ค่ะ
แล้วก็ให้มันขึ้นสูงๆเป็นกำแพง
ค่ะ
บัดมันออกหน่วยมาแดงๆถ่ายรูปได้นำเก็บกินเก็บขายได้นำโอ้ยอยากสร้างสวนในฝันแต่จักสิฝันได้ส่ำใดแต่ก็สิฝันแล้วก็จะเฮ็ดลงมือเฮ็ดไปก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอให้น้องมดประสบความสำเร็จเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
เดี๋ยวโอกาสหน้ามาอาจจะได้มากินกาแฟน้องมดเนาะ
หนักมาก ต้องได้กินแต่ก็
<laughs> ต้องได้กิน
ทางหน้าเนาะพี่เนาะ
ค่ะไปข้างหน้ากันส่วนข้างหน้าค่ะพี่น้อง
มันจะ มีปลาคาเหลือง
อ๋อข่าเหลือง อันนี้คือข่าแดงข่าเหลืองมีหมดเลยบ่ค่ะ
ซ้ำกันแต่จะมีข่าแดงข่าเหลือง ข่าแดงกับนี่
น้องมดถอบ่ค่ะ
บ่ค่ะ
บ่มีมือถอเลย
บ่ มันก็ม่วนน่ะพี่อยู่นำป่านำนี่อากาศก็บ่ร้อนเนาะ
อืม ค่ะ
ลุกนิดนึงนะ หนูก็มีบ้านน้อยๆอยู่หลังนึงเห็นบ่เนี่ย กำลังเฮ็ดบ่โดนค่ะเฮ็ดบ่ทัน
อืม ค่ะ
เพราะกับของมาอยู่มันก็เลยบ่เรียบร้อยปานใด
ค่ะค่อยๆเฮ็ดค่ะตามกำลังเนาะ
ค่ะ
อ๋ออันนี้คือโซนข้างหน้า
แม่นค่ะ
มีหยังแหน่ค่ะนี่ทางนี้
ข้างหน้า
โอ้ ตัวนี้จะเป็นไม้เลื่อยวะค่ะ บวบ
กับปลูกกิน
อืมบวบเลื่อยค่ะพี่น้องมีบวบมีหยังแหน่
ค่ะ ปลูกกิน ผู้ใดมาซื้อหน่อไม้ก็เก็บบัวไปให้แกงใส่น้ำ
อ๋อ
จังซี่ค่ะ
ทั้งขายทั้งแถม
ทั้งแถมทั้งขาย
ลดแลกแจกแถมประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
อ๋ออู้ค่ะ
อันนี้คือป่าข่าเหลือง
อู้ข่าเหลืองเพิ่น
ข่าเหลืองช่วงรอผลผลิตน่ะ หนูก็จะมีข้าวโพดที่เป็นพืชอายุสั้น
อืม
ก็ปลูกแซมไป
อ๋อ อันนี้ช่วงรอผลผลิต ก็จะปลูกผสมไป
แม่นค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็มีบักฮุ่งมีอิหยังจั่งซี้ก็แซมไปนี่
อืม
แซมไป
ดูแลยากบ่ค่ะ
ข่าเหรอก็ไม่ยาก แต่ข่าเหลืองก็ให้น้ำมันเอาแกบดำแกบเฮาเนี่ย
ค่ะ
โห้ยแต่ช่วงนี้คือหนูคลุมฟางไว้เพราะว่าหนูขี้คร้านแบบมาถอนหญ้า
อืม
ค่ะเพราะว่าหญ้ามันถึกน้ำมันก็งามขึ้นไวมันก็สิคลุมมันหยาดอาหาร ก็เอาฟางคลุมไว้
ค่ะ ฟังก็
พอเดี๋ยวอีกจักหน่อยหาข้าวโพดได้มันก็เป็นคือดินตรงนี้แม่เพิ่นถมใหม่ เพิ่นถมมาใหม่มันเป็นดินใหม่เพราะนั้นหนูก็ต้องปรุงดินนำเพราะเนี่ยเห็นบ่พี่
อ๋อ อืม
เมื่อคืนฝนตกเด้แต่แข็งเนี่ย
โอ้ อืม อืม
ดินแข็งแห้งไว
ปรับสภาพดินเนาะ
ค่ะกะคลุมฟางเดี๋ยวข้าวโพดนี่หักออกกะทิ่มให้มันเปื่อยอยู่ในนี้
ค่ะ
ค่ะ ข่าเหลืองนี่ใกล้จะได้ขุดขายแล้ว
ค่าเรื่องนี่เขาปลูกจักมือค่ะน้องมดเขาจะได้ขายเทื่อหนึ่ง
8 เดือน
8 เดือน
8 เดือนขายได้
ก็คือขายยกเลยบ่ค่ะนี่หรือว่าไง
ขายยก ค่ะ
อ๋อแต่ว่าเราก็จะมีตลาดของเราอยู่แล้วแม่นบ่
มีค่ะมีตลาด
ขายยกแปลง
ใช่
เราขายยกแปลงนี่กิโลเท่าใดค่ะ
อันนี้หนูบ่ทันเคยขาย
แม่นบ่
แม่นอยู่บ่ทันเคยขายแต่ว่า
อืม
มันจะมีกลุ่มที่เฮามีกลุ่มเกษตรอยู่แล้ว คือจริงๆถ้าเฮามีของอ่ะพี่ทำเกษตรคือถ้าเรามีของมากพอเราก็หาตลาดได้ไม่ยาก
ค่ะ อืมความคิดดีค่ะ
แม่นค่ะ
อยากไปเมืองโซนนั้น
ต้นนั้นยัง
อืม
พามันเลยพี่
ไปเลยเนาะ ไปไสไปกัน
ตามจริงตรงเนี้ยมันจะเป็นดอกไม้หมดนะเนี่ย
อืม
ดอกคุณนายตื่นสาย
ค่ะ
นี่เห็นบ่ มองได้บ่ได้มีฟางคุ้มหญ้าขึ้นงามแท้เนี่ย
น้องมดคะ
ค่ะ
ตั้งแต่กลับบ้านมานี่มาเริ่มต้นเฮ็ดนี่ คิดว่าอีหยังเป็นอุปสรรคที่เฮ็ดให้ท้อที่สุดเลยค่ะ
เฮ็ดให้ท้อเหรอ ก็บ่มีนะ
บ่มีแม่นบ่
บ่มีเพราะว่าช่วงที่เราเจอปัญหาหนักๆตอนที่เราไปสู่อยู่ ข้างนอกน่ะมันหนักกว่าอยู่บ้าน
อืม หนักกว่าการเป็นเกษตร
แม่นค่ะ คือ คือเงินน่ะ ถ้าเฮาถาแต่ว่าเกษตรอย่างเดียว แล้วเฮาบ่ทันเก่งเฮาก็ต้องเก่งอย่างอื่นนำ เฮาต้องรู้จักหาเงินเข้ามา
อืม
ระวังนี่ทำเกษตรก็ต้องใช้ตังค์นะพี่
อืม
หนูอ่ะไม่ได้ยึดถือหลักความพอเพียงหนูยึดหลักความพอใจ อ่ะ
อืม
หนูว่าหนูพอใจอยู่ได้หนูก็โอเค
ค่ะ
นี่เบิ่งแน่ล่ะ ความแบบว่า บ่ฮู้ย้านมันบ่งาม หนูก็หว่านปุ๋ยพี่เอ้ยว่า
เออว่านล่ะเป็นจั่งใดบัด
บ้านนี่เขาว่าหลายหลายมันสิตายหนูก็มาหดน้ำอยู่ตั้งหลายมื้อแล้วอย่างหัว
อืม
นี่ตอนนี้มันทะลึ่งปุ๋ยขึ้นมางามคือหยังนี่
ก็บ่ตาย
บ่ตาย
อ่าลองทำเนาะลองทำลองผิดลองถูกมึง
หนูก็ให้หลายเติบ ลองค่ะลอง บ่เคยอีหลีบ่ฮู้อีหลีล่ะ แต่ก็ มันบ่อันนี้มันบ่พี่มันบ่ความเป็นดินใหม่
อืม
ไปปลูกเขาก็จะบ่งามเท่าใดมัน
ค่ะ
พืชที่ขึ้นมามันก็แก่นๆ
ค่ะก็ต้องใช้เวลาแบบปรุงดินปรุงหยังเนาะ
แม่หนูก็เอาขี้งัวมาโรย
ค่ะ
ขี้งัวนี่ก็เอาคุกกี้แลกมาเด้
เอาคุกกี้แลกมา
แม่นหนูไปขอซื้อเพิ่นว่าเอาคุกกี้มาแลกกับพ่อเพิ่นว่า
โอ้คือดีแถวนี้ล่ะเนาะค่ะเนาะคนบ้านเฮาน้ำใจเนาะค่ะเนาะน้องมด
ค่ะ มันหาไม่ได้นะในเมืองอ่ะ
อืม
นี่กำลังแตกเห็นบ่
หาได้แต่ก็ยาก
เขากำลังแตก แตกแบบใบอ่อนเล็กๆขึ้นมา
ค่ะ
เนี่ยได้ปุ๋ยได้น้ำก็จะแตกขึ้นมา ตามจริงตรงเนี้ยหนู เอาตะไคร่ออกแล้วก็คือ ว่าจะเฮ็ดร้านแหละ
อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นร้าน
อยากทำร้านกาแฟตรงนี้
ค่ะ
ใช่
เช็คอินเดี๋ยวคราวหน้าพี่ต้องมาเช็คอินแน่นอน
ดูสิ พี่ต้องได้มาแน่
<laughs> ค่ะน้องมดคะไอ พี่อยากให้น้องมดเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้พี่น้องเกษตร
ๆค่ะ ค่ะ
บ่ว่าวัยรุ่นหรือว่าผู้ใหญ่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะผู้เฒ่าผู้แก่ลุงๆป้าๆอาๆนะคะอยากให้น้องมด เว้าอิหยังแบบว่าเป็นแรงผลักดันหรือว่าเป็นกำลังใจให้เพิ่นแน่น่ะนะคะ
ค่ะ ก็ จริงๆแล้ว ถ้าเรามีที่มีทางเนาะ การไปต่อสู้หาเงิน เงินมันก็คือสิ่งที่มันบันดาลทุกอย่างให้เรา ก็จริงนะพี่แต่ถ้าว่าเรามาเริ่มตอนเฒ่าเราก็จะ คว้าความสุขได้ช้ากว่า ตอนที่เรามาเริ่มตอนนี้ ถ้าแม่นว่าแบบ อย่างรุ่นมดก็กลางๆคนแล้ว ก็มีโอกาสมาคว้าเอาความสุขก็เฮ็ดไป คือกัน ถ้าแม่นว่าผู้ใดมีโอกาสก็ ให้ลองหันมาเบิ่ง อย่างที่หนูบอกแหละ พอใจวิถีที่พอใจเมื่อไหร่ก็ค้นพบความสุขมันได้ เออ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะน้องมดจังไดมื้อนี้ก็ ผู้จัดการขอขอบคุณน้องมดเด้อค่ะเด้อที่ให้ชมสถานที่แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์เมืองกรุงกับบ้านนอกเฮาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอให้น้องมดประสบความสำเร็จเด้อค่ะเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะให้มีความสุขทุกมื้อค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องก็คือแรงบันดาลใจเนาะค่ะเนาะน้องมดก็คือมาจากคุณแม่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ลงมือทำค่ะพี่น้อง ลงมือทำนะคะ บ่ต้องไปฟังไผค่ะ เชื่อในตัวเองเนาะค่ะน้องมด
ค่ะ เชื่อในตัวเอง
เชื่อในตัวเองแล้วก็พอใจเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นยึดมั่นความพอใจ พอใจแล้วก็พอเพียง
พอเพียง
<laughs> พอเพียงนะคะ พี่น้อง ค่ะ จั่งใดก็ผู้จัดการก็หวังว่าเรื่องราวของน้องมดนะคะ จะเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้พี่น้องหลายๆคนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ จั่งใดผู้จัดการมื้อนี้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ